นี่ทุกคนว่าผมเท่ไหมดูดิเธอดูหน้า มันก็อ้ามันการ์ตูนเลย เหมือนการ์ตูนเลยครับผมไปลุยกันต่อ ผมนี่หน้าตาเหมือนการ์ตูนเลยนะ
ไปยิงเถอะ
นั่นไงคนนั่นไงคน โอ้ตายเลยครับผม
อ๋อ
ตายเลยครับผม เป็นไง
ไปยิงคนกันเนี่ย
สายตาแบบปุ๊บฟับปุ๊บฟับสายตาแบบไอ้นี่มาแบบโมโซโล่ไง
อ๋อ
โมโซโล่โมโซโล่ สายตาฟึบฟับมากเลยนะจังหวะมาตะกี้อะ โอ้โหดูรถซะก่อน ดูรถซะก่อน ดูรถพี่ซะก่อนน้อง
เยอะ
ได้ยินเสียงหักคอทิ้งไหม เฮ้ยมีคนยิงวะ โอ้โห เขาหนีผมทำไมวะ
เขายิงไม่ได้
เขาหนีผมทำไมวะ ตายนะ ตายเฉยเลยนะ ตาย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  เล่นแบบไม่ระมัดระวังเลยนะยิงใครเนี่ยต้องยิงให้ตายครับผมยิงไม่ตายเนี่ยระวังเขายิงกลับนะคำคมนักเลง
ถึงเอาขับรถนักเลงนะ
ขับรถนักเลงด้วย กราฟิกต่ำๆนะโอ้สุดยอด เดินหัวแตก นี่ เราจะทำให้ตัวเราเป็นสีม่วง ดูหน้าดิ เป็นดินน้ำมันเลยดูดิ ตัวสีม่วงแล้วทุกคนลุยกันต่อ ตัวสีม่วงแล้วทรงพลังนะมีพลัง
มีพลัง
เหลือสามสิบเจ็ดคนนะเราเก็บไปสองคิว เป็นจำนวนคิวที่ยังไม่เป็นที่พอใจนะต้องไปลุยกันต่อ ผมสร้างดาบของราชันได้ยัง ได้แล้วได้แล้ว ฉันสร้างดาบของราชันแล้วนะจ๊ะ โอเค ได้รถได้อะไรมาด้วยเนี่ย ไม่เอาเราอยากขับรถแว้นนะเราชอบรถแว้นมากกว่า เงี้ยเงี้ยเงี้ย เฮ้ยใครยิงวะ ไม่ใครยิงวะ มีเสียงปืนหรือเปล่าไม่มีนะเสียงรถน่าจะเป็นเสียงรถ แมนมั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 น มัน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  โอ้ยไม่รู้อะไรสะบัด ติดไม่เป็นไรเรายังมีคันหนึ่งข้างหน้า รวยครับผมรวยรถ ไอ้ ดู
พังเหรอ
ม่านติดดูเตะไม่เตะ
อืม ไม่รู้เลยอ่ะ แบบแล้ว
<laughs> ผมอย่างท้อเลยผมไม่เชื่อเลยว่าตัวเองกำลังเล่นเกมแบบนี้อยู่ ไม่อยากจะเชื่อเลย งงงง ไม่คิดแล้วอยู่แนวรถมันสวยนะมันสวยมากผมชอบผมรัก Free Fire มากเลย
ดูราคาก็มี
นี่เก็บเหรียญมีสองร้อยสเต็กเหรียญนะ ไม่มีคนเลยครับ นี่ขนาดเกาะสองหมวกสองนะ ยังเดือดขนาดนี้ ไม่ตายแล้วเสียผมผมเนี่ย scope สี่ scope สี่ นี่เจอครับ scope สี่ มีของแต่งปงแต่งปืนนะ scope สี่ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เหลือยี่สิบสามคนนี่ขับรถมือเดียวให้ดูเลยขยี้ตาโชว์ นี่ดูปืน เท่ไหม
นี่
เท่ระเบิดระเบ้อไปเลยครับผม มันเท่ระเบิดระเบ้ออะไรขนาดนี้เช่นนี้เชกเชกเชียวนี้
อะไรเนี่ย
นี่ ติดระเบิดไว้ก่อน หน้ามีคน ข้างหน้านี่เลยมีคน วี เอส เอส อีกแล้วทำไมผมเจอปืนเวลหนึ่งเจอแต่ วี เอส เอส วะ เขาไปไหนแล้ววะ เขาแอบผมเหรอ
แอบยิง
เขาแอบผมเหรอ ผมมาเก็บเกาะสามก่อนนะเกาะสามเกาะสาม
อืม
เขาแอบผมเหรอ อืม ยิง โอเค โอ้โหข้างหลังก็มาวะข้างหลังก็มาวะ ข้างหลังก็มาวะ ไหนวะไหนวะ
ในบ้าน
มีไอวอลนะมีไอวอล มีไอวอลน่าจะมีไอวอล ยิงไปก่อนนะยิงขู่ไปก่อน airdrop น่าจะมีประโยชน์ให้กับเรานะผมคิดว่า อืม ลูดหัวลูดหัว โอ้ยโดนหัวโอ้โหกระสุนสาดไปโดนหัวเฉย เขาเอาหัวมาโดนกระสุนผมเองนะผมไม่เกี่ยวนะเอาหัวมาโดนกระสุนเองนะไม่เสียงปืนผมเมื่อกี้
มาเลย
เอาเขาเอากระสุนมาโดนหัวเอ้ยเอาหัวมาโดนกระสุนโอ้ยมีคนยิงว่ะมีคนยิง มีคนยิงมีคนยิง มาแล้ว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  ต้องระวังต้องระวัง ลูกสองลูกสอง โอ้โหเขาเลือดเหลือเท่าไหร่นะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเลือดเหลือเยอะเลย อายเลย โอ้ยเดี๋ยวคลิปนี้ ว่ากันเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าผมสัญญาว่าผมจะโหดขึ้นแน่นอนพี่สัญญาว่าพี่จะโหดขึ้นแน่นอนน้องๆกดติดตามพี่ไว้นะพี่สัญญาว่าพี่จะ โหดขึ้นให้ดูไว้เจอกันคลิปหน้าผมบ๊ายบาย
We're going on a trip in our favorite rocket ship, zooming through the sky.